พี่เต๋าพี่เต๋าดูดิลูกมาถ่ายเต๋า
สั่งให้ฉัน ย้อนวันไหว ที่มันยิ่งห้ามยิ่งคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหว แค่คำว่าเพื่อน บอกให้ฉัน เริ่มไม่ควร ยิ่งตอกย้ำคำว่ารัก ก็คิดเข้ามา รบกวนจะสบตาทุกครั้ง ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันได้ไหม ไม่สนิทใจ จะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักก็เลยคิดไปจริงจังอยากให้เธอ ฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกัน ถ้าอย่างนั้น คงต้องเลือกไป เก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป
เจฟกลับไปนั่งที่เก่า
เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ
เจฟไปนั่งตรงนั้นวุ่นวายชาวบ้าน
โบกไม้โบกมือได้นะครับข้างหลังนะครับผม ใจสั่น
ไม่รู้ว่าเต๋าร้อง เต๋า
ได้แต่สงสัย ไม่นานถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหม ไม่สนิทใจ จะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักก็ไม่คิดไปจริงจังอยากให้เธอ ฟังคำว่ารักเธอ ถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้น เก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป
แล้วเขาอยู่บนเวที
ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ เธอไม่รู้อะไรจะทำให้เสียเธอ เป็นแค่ผีเสื้อที่แอบ รักเธอ สวัสดีครับ คนไหนสวยคนไหนหล่อขอดูหน่อยได้ไหม มา พูดจริงๆนะฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดี นะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน จะพบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆก็รู้ไหมที่ฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี ขอ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อีกไม่นานนะ ไม่ใช่ไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราก็คิดถึงกัน แต่วันนี้ฉันต้องจะคอยใจในตาของเธอ
ฉันเองอยู่ที่นี้ด้วยใจทุกวัน
เขานอนดูแล้วทุกคืน
จะพบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอดังๆ
ทุกวินาที
บอกฉั ดังๆก็รู้ไหม ที่ทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึง
พี่บอยดาว
สุดท้ายแล้วนะคะทุกคนใครร้องได้ช่วยกันร้องดังๆเลยนะ
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนบอกมา
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆก็รู้ไหมที่ฟังที่ทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ไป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 ซอยสี่กันก่อน
เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนี่ก่อน
อ๋อ
มามาเขาจะจะจะไม่ทักทายเขาเลยเหรอ
อ๋อโอเคโอเค
มาก่อนไหม
เมื่อกี้ลืมเราก็รีบไป
เฮ้ยผิดเพศแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่นะเอามาเอามามามาก่อนมาก่อนมาก่อนเดี๋ยวพวกเรา ขอทักทายทุกคนก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพวกเราก็เป็นตัวแทนจาก True Fantasia นะคะ
ครับผมผมไบรท์ครับ
เนสค่ะ
แบรี่ครับผม
ไม่ใช่
แบรี่ครับผม
อ๋ออ๋อตีนะครับตีนะครับ
พี่แบรี่ผมก็บอยปกรณ์แล้วเหรอครับผม
แต่เรา
เต๋านะครับเต๋านะครับอันนี้พี่ตีนะฮะก็ ดีใจมากเลยนะครับที่ดาราเดลี่ได้ให้เกียรติเราศิลปินจากค่าย True Fantasia ได้มาโชว์ในงานครั้งนี้ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ผมเองก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกยินดีกับทุกๆท่านเลยนะครับผมที่มีโอกาสได้เข้าชิงทุกรางวัลเลยนะครับ
ครับสำหรับคนที่พลาดรางวัลในวันนี้นะครับผมไม่ต้องเสียใจนะครับผมมีพวกเราทั้งห้าคนนะครับเป็นกำลังใจแน่นอนนะครับผม
ไปไป
ปีหน้า
สี่คน
มีปอมีปออีกคนนะ
ปอ
เออมีน้องปออีกคน
โอ้น้องปอนี่ได้โอ้โหลูกทุ่งไปแหมเราก็กรี๊ดกันลั่นเลย
ใช่
ยินดีด้วยนะครับปอยหวานนะฮะ ก็เจอกันปีหน้าแล้วกันนะครับผมใครพลาดรางวัลวันนี้นะฮะวันนี้ก็ดีใจมากๆครับผม
งั้นก็ขอให้ทุกคนนะคะใครที่รอลุ้นรางวัลต่อไปขอให้โชคดีนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพลงห่วงมา